สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็เราจะมาพูดเรื่องของการทำ troubleshooting ตัว multi area ของ OSPF กันนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว chapter ที่ สาม นะครับ ของโมดูลที่ สี่ นะครับของ ICND สอง โอเค มาดูในรายละเอียดกันนะครับ ก็step แรกนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของการ <coughs> ของการทำงานของ OSPF นะครับ OSPF เนี่ย step แรกการทำงานของมันนะครับ มันจะทำการเซต <coughs> หรือทำการ form ตัว neighbor ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการ form neighbor กันระหว่างเราเตอร์คือว่ามันจะทำการส่ง packet ที่เรียกว่า hello packet นะครับ ซึ่งภายใน hello packet ก็จะมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างในนั้นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าทั้งสองฝั่งได้รับข้อมูล hello packet ที่แลกเปลี่ยนกันเรียบร้อยเสร็จนะครับ ครบถ้วนถูกต้องนะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยน state นะครับ เป็น two way state นะครับ หรือเป็น full state นะครับ ก็หมายความว่า state ตอนนี้มันเป็น neighbor เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มันเป็น neighbor กันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะเริ่มแลกเปลี่ยนไอ้ตัว routing กันนะครับ state มันก็เริ่มเปลี่ยนจาก x start นะครับ แล้วก็เป็น exchange state นะครับ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แล้วก็บางขณะมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็น loading state นะครับ ก็คือเป็นการขอรับขอขอข้อมูลเฉพาะบาง network ได้นะครับ ถ้าเกิดมันแลกเปลี่ยนอะไรกันเรียบร้อยนะครับ state มันก็จะเปลี่ยนเป็น full นะครับ ก็คือ two way นี่หมายความว่าเพิ่งจะเซตตัว neighbor เสร็จนะครับ full หมายความว่าแลกเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยเขาบอกว่าโดยปกตินะครับก็คือว่าไอ้ตัว two way กับ full state ถือว่าเป็น state ปกติที่ควรจะเป็นนะครับ state อื่นๆก็คือพวกนี้มันควรจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคำว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆหมายถึงว่ามันจะต้องเปลี่ยนจากนี้มาเป็นอันนี้แล้วเป็นอันนี้แล้วก็ค่อยมาเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราเจอ exchange ค้างอยู่ตลอดเวลาหรือ loading ค้างอยู่ตลอดเวลานี้แสดงว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับ ทีนี้มาดูstep นะครับหรือขั้นตอนการทำ troubleshooting ของ OSPF นะครับ step แรกนะครับก็เป็นการเช็คก่อนว่า neighbor นะครับมัน up ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด neighbor มัน up ได้นะครับ เราคาดหวังว่ามันจะแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันได้ถูกต้อง แล้วตัว routing เราก็ค่อยมาเช็คเรื่อง routing นะครับว่ามันมี route ครบตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามี route ครบอะไรกันหมดเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็มาดูกันต่ออีกว่าไอ้ตัว traffic เนี่ยที่มันวิ่งเนี่ยมันวิ่งตามเส้นทางที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับไอ้รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะพูดถึงในแต่ละสไลด์อยู่แล้วนะครับ ก็step แรกนะครับ เป็นการเช็คเรื่องของ neighbor ก่อนใช่ไหมครับ เราก็จะใช้คำสั่ง show ไอ พี interface brief นะครับ อันนี้เราอยู่ที่ branch นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูรูปนี้ก่อนนะครับ รูปตรงนี้นะครับจะเป็น area ศูนย์นะครับ แล้วตรงนี้เป็น area หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ branch นะใช่ไหมครับ พอ show ไอ พี interface brief นะครับ ก็คือเป็นการดูก่อนว่า interface เนี่ยทำงาน up หรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิด interface down เนี่ยยังไงมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ OSPF อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น basic สุดคือเช็คก่อน status ของตัว link up นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ state เป็น up protocol เป็น up ก็คือ link ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อมาก็ลอง ping ดูนะครับ จาก branch นะครับ ping ไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ ก็คือจุดหนึ่งจุดสองก็คือลอง ping มา ping มาที่นี่นะครับแล้วดูว่าลิงก์ใช้งานได้ไหมครับ ถ้าเกิดใช้ได้นะครับ ก็แปลว่าลิงก์ใช้ได้จริงๆนะครับ ต่อมา ก็มาดูตัว show ไอ พี โอ เอส พี เอฟ interface นะครับ ว่าตอนนี้มันมี interface ไหนบ้างนะครับ ที่ run โอ เอส พี เอฟ อยู่นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เราบอก serial ศูนย์ทับศูนย์นะครับ is up นะครับ แล้วก็ตัว interface ก็จะเป็นค่านี้นะครับ แล้วก็อยู่ใน area ศูนย์นะครับ แล้วก็ run อยู่ใน เอ เอส number หนึ่ง นะครับ ส่วน router ไอ ดี ก็คือตัวของมันเองนะครับ ก็คือ สองศูนย์เก้าจุดหนึ่งหกห้าจุดสองศูนย์หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถามว่าไอไอตัว router ไอ ดี นี้มาจากไหนนะครับ โดยปกตินะครับทุกๆ node หรืออันนี้เราเรียกว่าหนึ่ง node อันนี้ก็อีกหนึ่ง node นะครับ ภายใน โอ เอส พี เอฟ topology เนี่ย มันจะต้องมีการกำหนดหมายเลขของ router นะครับ จริงๆอันนี้คือไม่ใช่เลข ไอ พี นะครับ มันคือเลข สามสิบสอง บิตธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าเขาเอามาเขียนให้อยู่ในรูปเหมือนกับ ไอ พี มันจะได้อ่านง่ายแค่นั้นเองนะ แต่มันไม่ใช่ ไอ พี มันคือเลข สามสิบสอง บิตธรรมดานะครับ แล้วก็เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เราแค่กำหนดหมายเลขให้มัน แต่ถ้าเกิดเราไม่กำหนดนะครับ มันจะทำการมันจะมีวิธีของมันในการเลือกเอาเบอร์ interface ใด interface หนึ่งนะครับ มาใช้เป็นตัว router ไอ ดี แทนนะครับ อันนี้ก็ถือว่า interface ก็ up ปกตินะครับ ต่อมานะครับ โชว์อันนี้อยู่ที่ เอช คิว มั่งนะครับ show ไอ พี โอ เอส พี เอฟ interface นะครับ serial นะครับ ก็คือขานี้นะครับ ก็ยัง up ได้ปกตินะครับ อยู่ใน area ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ทีนี้เรากลับมาที่ branch ต่อนะครับ show ไอ พี protocol นะครับ เราก็จะดู routing protocol ที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็คือ โอ เอส พี เอฟ หมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็มี <coughs> routing network ก็คือ สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้ถือว่าอยู่ภายใน area หนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ก็คือตรงนี้อยู่ภายใน area ศูนย์นะครับ ก็ถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมามาดูที่ เอช คิว นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ show ไอ พี protocol บ้างนะครับ ดู โอ เอส พี เอฟ ก็เห็นเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่า config เอ เอส number ถูกต้องนะครับ การ config network ก็ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดหนึ่งจุดศูนย์ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วนี่คือ wildcard ใช่ไหมครับ อยู่ภายใน area ศูนย์นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ wildcard คือตรงนี้นะครับ เป็นทับยี่สิบสี่ อยู่ใน area ศูนย์ก็ถูกต้องนะครับ อันนี้ถือว่า config ได้ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้ดูที่ branch นะครับ เดี๋ยวผมดูกันนะครับ ที่ branch show ไอ พี protocol โอ เอส พี เอฟ เป็นหนึ่ง routing protocol สิบจุดหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่ง area หนึ่งกับ area ศูนย์ ตัวนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ อ๋อ อันนี้คือเขาบอกว่าได้มีการ set passive ไว้หรือเปล่านะครับคำว่า passive หมายความว่า คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะครับ เราเซตสอง network อย่างนี้หมายความว่าสอง interface นี้นะครับ มันจะทำการส่งตัว routing O S P F นี้ออกไปนะครับ ก็คือสอง สอง interface นี้ถูกใช้งานทำ O S P F แต่เราสามารถที่จะเบรกก็คือหยุดก็คือถ้าเกิดอย่างเช่นนะครับ เราบอกว่าเราไม่ให้ส่งตัว O S P F ออกไปแล้วเนี่ย ก็ทำได้ สอง แบบนะครับ ก็คือลบบรรทัดนี้ออกไปซะนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือใส่อีก command หนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือ passive interface แล้วก็ระบุ interface นี้นะครับ ซึ่งในสไลด์นี้เขาบอกว่าให้เช็คว่าได้มีการ set passive ไว้หรือเปล่า เพราะถ้ามีการ set passive ไว้มันก็จะไม่แลกเปลี่ยน routing กัน O S P F มันก็จะไม่สำเร็จนะครับ ในกรณีนี้นะครับที่ branch เนี่ยไม่มีการเซตเอาไว้นะครับ เราก็กลับมาเช็คที่ H Q บ้างนะครับ show I P protocol เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันมีการ set passive เอาไว้นะครับ พอ set passive ไว้เสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่มีการอัปเดต routing ตรงนี้นะครับถ้าถ้าเราเจอแบบนี้เราจะต้องเอาออกนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง no passive interface เนี่ยนะครับ เอาออกไปนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับอันนี้คืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราโชว์ I P protocol ที่ H Q นะครับ ซึ่งฝั่งตรง network เนี่ยนะครับ เราควรจะเห็นสอง network ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหมครับหนึ่งกับ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดหนึ่งจุดศูนย์ แต่นี้เราเห็นแค่อันเดียว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเราลืม config ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะต้องใส่เพิ่มเข้าไป ซึ่งอันที่ถูกต้องเนี่ยมันก็คือเอ่อมันก็คือตัวนี้จริงๆมันต้องมีตรงนี้นะครับ แต่สไลด์นี้เขาคงตัดออกนะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็นยกเป็น case study แค่นั้นเองว่าในกรณีนี้คือ network มันไม่ครบนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้ครบนะครับ ต่อมามาดูเรื่อง routing นะครับ อันนี้เราดู routing table นะครับ แล้วบอกว่า show I P route นะครับ ก็คือเราอยู่ที่ branch นะครับ show I P route ที่จะมาตรงนี้ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับมันดันบอกว่า known via E I G R P หนึ่ง นะครับ distance เก้าสิบ ใช่ไหมครับ แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วในรูปนี้นะครับ มันมีการ config O S P F และ E I G R P ซ้อนกันอยู่นะครับ พอซ้อนกันอยู่ปุ๊บ ไอ้ตัว router branch เนี่ย มันก็เลยเรียนรู้ที่จะไปหา network เนี้ยผ่านจาก สอง โปรโตคอล โปรโตคอลแรกคือ O S P F และโปรโตคอลที่ สอง ก็คือตัว E I G R P นะครับ แล้วตัว branch router บังเอิญไม่เชิงบังเอิญนะ branch router มันก็ไปเชื่อ route ที่มาจาก EIGRP นะครับ เพราะว่าค่า distance หรือค่า AD นะครับ มันต่ำกว่าก็คือ เก้าสิบ ถ้าเป็นค่า AD ของ OSPF มันเป็น หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมครับ โดยหลักการคือมันจะเชื่อเลขต่ำ ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้ไปเอา routing ที่เรียนรู้มาจาก OSPF เนี่ยใส่เข้ามาใน routing table นะครับ เพราะฉะนั้นใน routing table เนี่ยเราก็เลยไม่เห็น route ที่มาจาก OSPF แต่เราจะเห็น route ที่มาจาก EIGRP แทนนะครับ เพราะว่ามันมีค่า ค่า distance หรือค่า AD ที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้สมมุติเราแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ เราไป disable EIGRP ออกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราลองใหม่ show ไอ พี route OSPF นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นละนะครับ ว่าไอ้ route นี้นะครับ มันมี O หมายความว่าก็คือออกมาได้จากเรียนรู้มาจาก OSPF นะครับ แล้วก็ในกรณีนี้นะครับเขาเคสนี้คือเขาเพิ่มลิงก์มาอีกทางหนึ่งนะเพื่อให้เห็นว่าการที่จะวิ่งมาสอง network นี้เนี่ยนะครับ มันสามารถวิ่งผ่านทางนี้ก็คือ สองศูนย์เก้า หนึ่งหกห้า เนี่ยนะครับ สองศูนย์หนึ่งจุดสอง หรือจะผ่านมาทาง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง ก็คือทางนี้ก็คือวิ่งมาได้ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปทางพอร์ต gig นะครับศูนย์ทับหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น serial ศูนย์ทับศูนย์นะครับ โอเค ก็สำหรับการทำ troubleshooting ของ OSPF ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็คือใช้คำสั่งโชว์เป็นหลักนะครับ step ง่ายๆนะครับ ก็คือเช็ค OSPF ก่อน เออเช็ค neighbor OSPF neighbor ก่อนนะครับ ก็คือตามหลักการนี้ทำยังไงก็ได้นะครับทำให้ neighbor มันสมบูรณ์ก่อน ก็คือ connect ได้ success ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเองนะครับ พอแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเสร็จปุ๊บ เราก็แค่ไปดู routing table ซิว่ามันทำงานโอเคไหม มันไปในลิงก์ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกต้องก็แค่ลองดูดิว่าไอ้ route ที่มันใส่เข้าไปใน routing table เนี่ยมันมาจากไหน ถ้ามันผิดอย่างเช่นเมื่อกี้มันมาจาก EIGRP ใช่ไหมครับ แล้วเราไม่ต้องการให้วิ่งไปทาง EIGRP ก็ทำการ disable EIGRP หรือหาวิธีเปลี่ยนนะครับ route นะครับ ก็โอเคครับ ในในเรื่องของการทำ troubleshooting ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็สำหรับตัววิดีโอถัดไปนะครับ ก็ chapter ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ OSPF เวอร์ชันสามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสามนี่จะเป็นเวอร์ชันสำหรับ ไอ พี วี ซิก นะครับ ส่วน ไอ พี วี โฟร์ ที่เราว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันสองนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ